สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับบทเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะยังอยู่ในบทที่ 2 เรื่องแคลคูลัสเบื้องต้นนะคะ วันนี้เสนอไปตอนที่ 5 แล้วนะคะ เรื่องความต่อเนื่องของฟังก์ชัน จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ นักเรียนต้องสามารถตรวจสอบความต่อเนื่องของฟังก์ชันที่กำหนดให้ได้นะคะ มาดูบทนิยามกันเลยค่ะ เขาบอกให้ f เป็นฟังก์ชันนะคะ ซึ่งนิยามบนช่วงเปิด ab นะคะ และมี c เป็นสมาชิกบนช่วงเปิด ab จะกล่าวได้ว่า f เป็นฟังก์ชันก็ต่อเมื่อนะคะ ลิมิตของ f(x) เท่ากับ fc นะคะ พูดง่ายก็คือจะต่อเนื่องไหมก็คือค่าฟังก์ชันที่จุด x นะคะ มีค่าเท่ากันมีค่านะคะ ข้อ 2 ลิมิต ของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้จุด c ที่เราหาข้อ 1 เมื่อกี้ก็ต้องมีค่า และสรุปข้อสุดท้ายก็คืออะไรคะ fc กับลิมิตของการหาค่า f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ค่า c ต้องมีค่าเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ยากเลยนะคะ เราเรียนมาแล้วในตอนที่แล้วนะคะ ในการหาค่าลิมิต ทีนี้มาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างข้อนี้เขาบอกว่านะคะกำหนดให้ f(x) นะคะ สองทางมาให้เลือกใช้อีกแล้วนะคะ f(x) เท่ากับ x กำลัง2ลบ4ส่วนด้วย x ลบ2เมื่อ x ไม่เท่ากับลบเมื่อ x ไม่เท่ากับ2นะคะ ต่อไปค่ะ f(x) เท่ากับ3เมื่อ x เท่ากับ2เลือกใช้ให้ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นการหาค่า f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2เมื่อ f เป็น2เพราะฉะนั้น f 2ของเราข้อนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ3เพราะอะไรลูก เราเลือกใช้ฟังก์ชันนี้ เพราะอะไรคะ การหาค่า f(x) หรือการหาค่าฟังก์ชัน คือการหาค่าที่แท้จริงของมัน ทีนี้ f(x) เท่ากับ2มีค่าเท่ากับ3ทีนี้มาดูค่าลิมิตของเขาบ้าง ลิมิตของข้อนี้ก็เหมือนกันลูก เวลาหาค่าลิมิต ข้อนี้เราต้องเช็คลิมิตซ้ายลิมิตขวาไหมคะ ต้องเช็คไหม ความจริงก็ต้องเช็คนะคะ แต่บังเอิญนะคะ ลิมิตซ้ายลิมิตขวาข้อนี้ใช้ฟังก์ชันเดียวกัน ก็คือฟังก์ชัน x กำลัง2ลบ4ส่วนด้วย x ลบ2ครูขาทำไมเลือกใช้ฟังก์ชันข้างบน นักเรียนขาอย่างที่บอกนะคะ การหาค่าลิมิตไม่ใช่หาค่าที่แท้จริง เพราะนั้นมันเป็นการหาค่าเข้าใกล้ เราก็ต้องเลือกฟังก์ชัน เราก็ต้องเลือกใช้ฟังก์ชันนะคะ ที่ไม่ใช่ x เท่ากับ 2 เพราะเป็นค่าเข้าใกล้จำไว้นะ เพราะนั้นไม่ว่าหนูจะแยก หาลิมิตซ้ายลิมิตขวา ก็มีอยู่ฟังก์ชันเดียว เพราะฉะนั้นมันมีค่าเท่ากันนะลูก เพราะฉะนั้นพูดไปไกลก็คือเมื่อมีฟังก์ชันเดียวฟังก์ชันซ้ายฟังก์ชันขวา มันก็ต้องเท่ากัน ทีนี้นักเรียนขามาดูลิมิตคือการแทนค่าเข้าใกล้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะครูพูดอย่างนั้น แล้วยังไงต่อคะลิมิตคือการแทนค่าเข้าใกล้ แล้วข้อนี้เขาเข้าใกล้อะไรลูก เข้าใกล้2เข้าใกล้2ลิมิตคือการแทนค่าเข้าใกล้ แทนค่าเลยค่ะ นักเรียนขาแทนออกมาแล้วมันได้0ส่วน0แสดงว่าฟังก์ชันนี้ หน้าตายังไม่ดีพอนะ ต้องจัดรูปแบบของฟังก์ชันใหม่นิดหนึ่งนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะสามารถแยกออกมาเป็น x บวก2คูณกับ x ลบ2และข้างล่างก็เป็น x ลบ2แล้วตรงนี้กับตรงนี้ก็จะตัดกัน สรุปเหลือแค่ x บวก2เมื่อได้ฟังก์ชันใหม่ออกมานักเรียนเอา2ไปแทนค่า หนูจะได้2บวก2มีค่าเป็น4นั่นเอง โอเคนะคะอ่ะไปแบบเร็วๆเลย ทีนี้มันจะต่อเนื่องก็ต่อเมื่อ f x หรือค่าของฟังก์ชันเท่ากับค่าของลิมิต ข้อนี้ค่าของฟังก์ชันมีค่าเป็น3ค่าของลิมิตมีค่าเป็น4เพราะนั้นข้อ1ข้อ2ไม่เท่ากัน เราก็จะตอบว่าฟังก์ชันนี้ไม่ต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ2ต่อไปค่ะ ดูตัวอย่างต่อไปเลย กำหนดให้ฟังก์ชันมาอีกแล้วค่ะ2ทางเลือกนะคะ x กำลัง2ลบ4ส่วน2เมื่อ x ไม่เท่ากับ2เท่ากับ4เมื่อ x เท่ากับ2แสดงว่าค่าฟังก์ชันที่จริงที่แท้จริงของมันเมื่อ f 2เมื่อ f x เท่ากับ2มีค่าเท่ากับ4ได้แล้วนะคะ ทีนี้มาดูลิมิตของมันบ้าง ลิมิตของมันก็เช่นเดียวกัน เราต้องเลือกใช้ตัวที่ไม่ใช่2เนาะ เพราะลิมิตคือการแทนค่าเข้าใกล้ไม่ใช่ค่าที่แท้จริงนะคะ เพราะนั้นเมื่อแทนค่าเข้าไปแล้วครูขา0ส่วน0อีกแล้ว0ส่วน0ก็จัดฟอร์มใหม่ไงลูก จัดใหม่แล้วได้เหลือเป็น x บวก2นั่นเอง พอ x บวก2เสร็จนะคะ หนูก็แทนค่ามีค่าเป็น4ฟังก์ชัน มีค่าเป็น4ลิมิตของฟังก์ชันมีค่าเป็น4แสดงว่าฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ2โอเคนะ ใบความรู้นะคะ เดี๋ยวครูแคปหน้าจอเป็นรูปภาพให้ แล้วส่งไว้ในไลน์กลุ่ม ส่วนใบงานนะคะ เมื่อนักเรียนดูคลิปศึกษาคลิปดูศึกษาจากใบความรู้ ให้นักเรียนทำใบงาน แล้วถ้ามีข้อสงสัยอะไรไปเจอกันในรอบสอนสดสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ